พัดลมอุตสาหกรรมสอง
obby ของผมมันอัปเดตเนี่ย มาเล่นให้ดู obby สูงที่ไม่รู้ว่ามันเรียก แต่ว่ามัน bug บ้านตรงนี้มัน bug มันจะมี obby เล็บใหญ่
ไม่ต้องไปรอไอ้จอยบอก
รวมคำว่าจบ ด้วยอันนี้คือจุด save นะ ปานกลาง อันนี้คือ จบโดนสีว่าไปแล้วแน่นอนว่ามันดันเซลแน่นอน เนี่ยนะ นี่เธอก็จะมีกล่องให้เขา เป็นการเล่นที่แบบ อือฮึ คือคำนวณการหายคือ โอ๊ย 2.5 อันเนี้ยก็คือ obby เสริมมันจะมาตรงเนี้ยเป็นสีน้ำตาล ก็คือแบบนี้ obby ผมก็ได้สร้างเพิ่มมาเยอะนี่คือที่เล่นด้วย นี่ ไอจุด FK เพิ่มมา ทางลัดอีก บ๊ายบาย นี่ก็คือพื้นดอกเหมือนเดิม อันนี้ก็คือตก โอเคแผนที่ลบของด้วย ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงผมชอบตุย obby ของตัวเอง ที่เล่นน่ะ แบบนี้ ไม่ตอนแรกจะมีแบบมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่า ไม่มีแล้วเนี่ย เพิ่มของ ดูตุย นี่ดี
ว่ายน้ำรอใส่หมวกด้วยเมื่อกี้ใส่ชูชีพ
ผมอัปเดตเพิ่มเติม ผมไม่ได้กระโดด เนี่ย ห้องน้ำ พ่อผมสามอย่างค่อนข้างดีเลยที่ปิดที่ ผมคิดว่าแบบนี้ มันสั้นๆหน่อยเพราะมันยากไงตรงนี้ผมเข้าใจแล้ว อยากให้ส่วนตรงนี้ มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่ามันคืออีกอัน มันเป็นที่สอง มีจุด FK ไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง แต่โชคนะว่ามันจะ สีแดงตรงเนี้ย คอยลงมา แล้วก็รอสีขาวเพื่อเป็นอันชนะ นี่เอาพี่ของผมอัปเดตมาแล้วนะผม นี่เอาพี่ของผมอัปเดตมาเลย แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือจะไม่โดนแล้วมันจะแบบ มันจะไม่เลื่อนแล้ว เรื่องมากระโดดกระโดดกลับเนี่ย โอเคบ๊ายบาย